One News ตรงไปตรงมา
ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเศรษฐกิจของไทยนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าปัญหาหลักๆที่ส่งผลกระทบก็คือเรื่องของการส่งออกนะครับหลังจากนั้นก็มีตามมาหลายสิ่งหลายอย่างล่าสุดเรื่องของภัยแล้งก็ทำให้เราเกิดปัญหามากทีเดียวกับเศรษฐกิจไทยณขณะนี้นะครับต้องมีการกระตุ้นกันในช่วงครึ่งปีหลังที่เหลืออยู่ของปี 2558 การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับที่ประชุมครม.ได้เห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนของประเทศให้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานถามว่าทำไมจะต้องมีคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนและก็การลงทุนนะฮะก็เนื่องจากงบประมาณการเบิกจ่ายของภาครัฐโครงการต่างๆออกไปช้าพอออกไปช้าการจ้างงานการที่จะเดินไปของเศรษฐกิจในภาพรวมก็ช้าตามไปด้วยเงินไม่อัดฉีดเข้าสู่ระบบนะครับ คณะกรรมการชุดนี้ครม.เห็นชอบแล้วนะครับครม.ที่เห็นชอบแล้วคณะกรรมการชุดนี้มีรายงานว่าเตรียมมาตรการไว้3มาตรการนะครับก็คือการขับเคลื่อนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดทั้งของรัฐบาลแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะฮะรวมทั้งแบบรัฐต่อรัฐด้วยนะครับระหว่างประเทศกับประเทศนะครับการส่งเสริมการลงทุนโดยผู้แทนการค้าของไทยเชิญนักลงทุนต่างประเทศเข้ามามีมาตรการการเงินการคลังที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจระยะเร่งด่วนอันนี้สำคัญฮะมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจระยะเร่งด่วนครม.หรือว่ารัฐบาลเตรียมเงินไว้ในวงเงิน 100,000 ล้านบาทนะครับมาตรการการเงินการคลังเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจระยะเร่งด่วนมีแบบนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมีกราฟิกให้ติดตามนะครับ การฟื้นฟูในครึ่งปีหลังระยะเร่งด่วนหนึ่งก็คือมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งวันนี้เริ่มออกทำงานวันแรกแล้วก็คือการเอาเงินไปจ้างบัณฑิตจบใหม่นะฮะที่ยังไม่มีงานทำให้ไปสำรวจช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยจากภัยแล้ง
ค่ะ จะได้รู้ว่า
ไปทั่วประเทศ
เดือดร้อนตรงไหนบ้าง
ใช่ครับ
จะเยียวยากันยังไง
ใช่ฮะ
อ๋อค่ะ
ก็การสำรวจเริ่มวันนี้วันแรกนะฮะ 20 กรกฎาคมไปถึง
ค่ะ
20 สิงหาคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น คุณลุงคุณป้าพี่น้องเกษตรกรยังไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะวันนี้ไม่เห็นมีใครมาหาฉันที่บ้านเลย
ค่ะก็เริ่มวันนี้นักศึกษาจบใหม่นี่ก็จะไปพูดคุยกับคุณลุงคุณป้าให้ข้อมูลกันโดยตรงเพื่อรัฐบาลจะได้เอาข้อมูลไปดูแลเรื่องของการเยียวยาด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ นะฮะก็อันนี้1เดือนนะครับที่จะทำงานกันนะครับมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจครึ่งปีหลังก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นด้วยนะฮะก็โดยจะมีการจ้างงานแล้วก็
ค่ะ
เอาโครงการต่างๆไปลงอย่างเช่นการขุดลอกคูคลองการขุดบ่อน้ำบาดาลการซ่อมแซมแหล่งน้ำต่างๆตรงนี้ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเรามีปัญหาน้ำแล้งใช่ไหมฮะก็ขุดบ่อขุดลอกคูคลองเตรียม
ค่ะ
อืม
รองรับน้ำฝนที่จะตกลงมาก็จ้างเกษตรกรที่ช่วงนี้ เพาะปลูกไม่ได้นี่แหละเอา
ค่ะ
ครับ
ไปทำงานตรงนี้นะครับมีมาตรการที่จะสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำช่วยเหลือธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กหรือว่า SME ด้วยนะครับให้ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อให้ธนาคารพาณิชย์ก็จะปล่อยสินเชื่อให้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วก็ถ้ามันมีความเสี่ยงสูงเดี๋ยวรัฐบาลจะช่วยรับส่วนต่างดอกเบี้ยตรงนี้ให้แทนนะครับมีมาตรการภาษีกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร่งรัดให้เอกชนนำเข้าเครื่องจักรด้วย ก็จะยกเว้นภาษีอากรการนำเข้าเครื่องจักรให้กับ เอกชนอุตสาหกรรมโรงงานต่างๆ
ครับ
เครื่องจักรเข้ามาก็ต้องทำงานใช่ไหมฮะซื้อเครื่องจักรมาแล้วก็ไปจ้างแรงงานต่าง
ค่ะ เป็นการกระตุ้นให้เกิดการผลิตในภาคอุตสาหกรรมเกิดการจ้างแรงงาน
ๆครับ ใช่แล้วครับ ใช่ฮะ
กระจายรายได้ด้วยนะคะ
ครับ 4ด้านนี้วางเงินลงทุนไว้100,000
ค่ะ
ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในขณะนี้ก็ต้องพูดถึงครม.เศรษฐกิจ
ครับ
อืม
คุยกันมานานมีกระแสข่าวมาตลอดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนครม.เศรษฐกิจหนึ่งในนั้นแคนดิเดตที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่แหมท่านกำลังจะว่างงานพอดี
ครับ
กำลังจะหมดวาระ5ปีผู้ว่าแบงก์ชาติผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณประสานไตรรัตน์วรกุลนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นี่ชื่อนี่คู่มากับดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์แต่อาจจะไม่แรงเท่า ลองฟังดร.ประสานนะครับท่านให้ข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจเอาไว้นะครับท่านก็ยอมรับแหละว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะขยายตัวไม่ถึงร้อยละ 4-5 คงจะได้แค่ร้อยละ 3เพราะว่าปัญหาภัยแล้งเนี่ยมาแทรกปัญหาเศรษฐกิจในภาพรวมมันหนักเหลือเกินส่วนเรื่องการปรับครม.เศรษฐกิจและส่วนตัวท่านแล้วท่านคิดเห็นอย่างไรลองฟังกันนะฮะ
ก็เป็นคนชอบดูฟุตบอลเนี่ยเวลา โค้ชเขาก็ต้องคอยดูแก้เกมบางครั้งก็ใช้ผู้เล่นชุดเดิมแล้วก็เปลี่ยนแท็กติก บางครั้งก็ปรับผู้เล่น บางครั้งว่าปรับผู้เล่นแล้วแทนที่แฟนคลับของเขาจะเฮก็กลายเป็นโหก็มีเหมือนกันก็ มันเป็นไปได้ทุกทางนะฮะอย่างนี้ก็คล้ายๆเกมฟุตบอลเหมือนกัน ไม่ได้ บอกว่าวิธีแก้คือเปลี่ยนแท็กติกเท่านั้นแน่นอนเราก็เห็นบ่อยๆทีมฟุตบอลก็มีปรับเปลี่ยนผู้เล่นบ้าง บางครั้งปรับแล้วก็ลงล็อกเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ บางครั้งปรับแล้วโอ้ยออกมาถูกแฟนโยนกระป๋องใส่ ว่าทำไมถึงปรับแบบนั้นก็เป็นไปได้ทั้งสองสามแบบเนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ว่า ถ้า ผู้เล่นเขาเล่นดีหรือเล่นมี ใจเล่นก็เราก็ให้กำลังใจผู้เล่นเขา มันจะลงไปมันก็ไม่ใช่ super sub เลย
ท่านบอกท่านไม่ใช่ super sub นะฮะ
ค่ะ
ครับ
นักข่าวถามว่าแล้วเดี๋ยวหมดวาระแล้วท่านอยากทำอะไร
อืม
อืม
ท่านบอกท่านอยากเป็นผู้สื่อข่าว
อยากเป็นผู้สื่อข่าว
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะได้รับมอบตำแหน่งรัฐมนตรีก็เป็นได้
ฮะ ครับ ครับ
ครับ
นะคะ
ฮะก็รอติดตามดูนะครับ
One News ตรงไปตรงมา